ได้ไงไอ้สัตว์48
ไกลว่ะ
เรื่องหมดแล้ว
คนในยึดแม่
ข้างหน้ามีตี้ว่ะ ไอ้ขาดมีปืนให้กูบ้างปะเนี่ย
เป็นไปเลยเนี่ยเอเคเนี่ย
เอาไปหน่อยดิ
เป็นไงวะ
ไหนมึง
วิ่งวิ่งไปไหนแล้วมีเกิดมาเห็นนะ
ใกล้วะ
แต่เห็นแวบนะ
อ๋อ
ไม่อยากจะไว้ใจเลยอ่ะ
ตัวกูแล้ววันนี้
ไม่เหรอ
ไม่เจอ
มึงวิ่งยักษ์ให้จะตายแล้วอะ
แสดงว่าไปแล้วล่ะ ไปถึงสมองกูสายตากูไปแล้วล่ะ
อายุ แล้วกี่ตัววะ อายุกี่ตัววะ
ยบดูหีเยอะหน่อยเท่าที
เออ
ก็ทีเหวอไปหมดแล้วเนี่ย ก็ของเธอมันม่วนจะให้เราหยุดใช้ได้ยังไงอ่ะ
นี่
ต้องพายุไปตีหม้อหน่อยเพื่อติดใจ
อืม ว่ากูไม่กลับเลยทีนี้
อันนี้ก็ซื้อแอบซื้อคนเดียวเลยทีนี้ ไม่ชวนเพื่อนเลยทีนี้
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยสัตว์ ยับเลยนะโยม
ยุบได้4,500ยุบก็จัดได้3รอบเลยนะ
อีสามรอบเลยเหรอทำรอบเหรอ
อาทิตย์
เอาเลยไม่เป็นไร
ละคน แน่หรอก
ที่สุด
กูว่ายุบแอบไปแน่นอน
บอยบอย
ทรงเนี่ย กูยังเห็นมันนั่งส่องเว็บวิวแฟนอยู่เลยครับ
แสดงว่าบ่อยสัตว์
ไม่เคยอ่ะ
ทำทรงแบบว่า
ไม่เคยครั้งเดียว
ทำทรงแบบเงียบๆแน่นอน
ไม่เคยเป็นคนดีแล้ว คนเราอย่าทำผิดซ้ำซากสิ
เฮ้ย
คนดีก็ไปได้เฮีย
เพื่อน
เกี่ยวอะไรล่ะ
กูเห็นคนมีลูกมีเมียมันยังไปกันเลยไม่เกี่ยวหรอกไอสัตว์
เออ เหมือนมึงเนี่ยไปแน่นอน
คนเราอย่าทำผิดซ้ำซากดิเพื่อน
เกี่ยวหรอก ความเงียนนะเพื่อนมันไม่เกี่ยวดีไม่ดีมึงจะดีไม่ดีอ่ะมึงเงียนมึงก็คือเงียนอ่ะ
เออ
ธรรมดามันก็เป็นเรื่องปกติหรือเปล่า
ไอสัตว์ ความเงียนมันไม่ได้มาแบ่งอาชีพแบ่งเพศนะมึง
เข้าใครออกใคร
เงียน
เออ
ก็ธรรมดานี่เพื่อน
เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ ไปด้วยกันปะ3 คน
เออไปจบไอ้
เนี่ยไปแก่งปุ๊บก็
จบจบ <laughs> อย่าเหมือนพี่กูนะมึงอย่าเหมือนพี่กูนะ
เฮ้ยไปแก่งปุ๊บก็เอ็น เปิดแถวโซนเพชรบุรีเลย
อืม
อย่าเหมือนพี่กูนะไอ้สัตว์โอนจองก่อนแล้วเขาบิด
เหมาเลย
อันนั้นเกิน
หมอกะลีอะนะบิด
เออ มันบิดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
รอบิดอยู่แล้ว
มันต้องเจอหน้างานป่าวะไม่เป็นงานนี่หว่า
พวกโอนจองก่อนนะ ถ้าไม่บิดต้องไปที่มันเว้ย
อืม ไม่เป็นเลยดิ
บิดอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวนี้มันรับบัญชีม้ามาด้วยนะมันไม่ได้บัญชีมันเองที่มันรับเงินโอนอ่ะ
ใช่เดี๋ยวนี้บัญชีม้าเยอะ
อืม
กูบอก
สลา
มึงมาอยู่ไอ้สัตว์ถ้ารีสอร์ทกวนส้นตีนก็หาบัญชีม้ามาเดี๋ยวกูจัดให้ไอ้เหี้ย
โอนเข้าตัวเองมาแล้วเต็มๆนะ
โอนเข้าบัญชีม้าเสร็จปุ๊บก็วนเข้าไปเว็บพนันไปดิ แล้วก็ค่อยโอนกลับมาหาเรา
เรียบร้อย
จบ เฮ้ย ตรงนู้น
ผี
ก็เติมเข้าไปซื้อหวยก็ รอบนึงก็รวย
นี่
ที่ตายนะยิงมันตายอ่ะ ข้างหน้ายุบหน้าต้นไม้วิ่งมาแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
ด้านหน้าบอลทางขวา
กูโดน
ชาร์จเลยชาร์จเลย
กี่ตัว
ชาร์จเลยตัวผู้หญิง โอเค
หมดปะ
หมดชุบยุบแล้วค่อยไปชุบกู
ไอ้เหี้ยนี่โทรมาไม่รู้มารยาทอีดอก
<laughs> อีดอกดาวเนี่ย
ขึ้นมา ด่าอะไรไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องนายไอ้สัตว์ไอ้นี่ลูกค้าไอ้เหี้ยแล้วแม่งสั่นอยู่บนเมาส์กูเนี่ย
อ๋อ
กูปิด ดู not disturb
ชุบให้หมด
มึงตายไหนเพื่อนด้านในใช่ไหม
อะไรไอ้เหี้ยน่ารำคาญ ลูกค้าแม่งน้องนายลูกค้ามันคุยไม่รู้เวลา บ้านพ่อแม่งไม่สอนมารยาทไอ้เหี้ย
ไม่ขึ้นไม่มึงดูแต่ของมันจะขึ้นอะไรๆบอลมึงเก็บของหมดแล้วเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา
ไอสัตว์
ของมันทับบางไอ้สัตว์
ศพกูอยู่บนเก้าอี้มึงอย่ามาหลอกกู
ไม่ศพมึง
เอ้ยอย่ามาหลอกกู
มันอยู่หน้ากูหน้าจอกู ไอ้สัตว์ศพมันอยู่ด้านล่างกูต้องโดดของมึงขึ้นมาก่อนเอา
อย่าบอล
ไอ้
ไอยุบมันขโมยของกูไอยุบ
ด่ามันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอลชอบโด้ของเพื่อน
หมดเลย
เออ เพื่อนตายไปเนี่ยก็คือไม่มีของแล้วมึงยังจะมาเอาของเพื่อนอีก
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยบอลคากูหายไปไหนเนี่ย
กูคงไม่ขโมยคามึงหรอกมั้ง
อ๋อกูเจอละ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 โทษที
ไอ้สัตว์ของหมดกองเลยนะไอ้เหี้ย
โทษทีโทษที
ของคนตายมึงก็เอานะไอสัตว์
เออ
อันนี้คืออะไรเนี่ย Nice Gay Skin New Load Out Spawn Now ขอไอสัตว์ไล่ให้ไปเกิดใหม่เนี่ย ปั่นไว้สัตว์สเปรย์ที่มึงให้มาแม่งปั่นไปเหี้ย
ไอ้สัตว์กดต้นตีนเหรอ
มึงไม่ให้สเปรย์กูมากูต้องตีเนี่ยฉีดเสร็จบอกให้กูเกิดใหม่แล้วไอ้เหี้ย
สเปรย์เลยนะ
อายุบอลซิกเปล่า
มันจะมีสเปรย์อยู่อันหนึ่งให้ไล่ให้ไป spawn now ไปเกิดใหม่ ได้ติ๊กแล้วเพื่อนอยากได้ฟอง
ทัวร์ซิกเปล่า
ทำเหี้ย เล่นไปดิมึงก็เล่นไปดิมึงก็เล่นไปดิ
ตอนนี้กูใส่ skin เต็มตัวเลยไง กูก็ไม่ได้หย่องอยู่แล้วอ่ะ
ไอ้ยุบไอ้ยุบมึงมานี่ดิ
มันอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหน้า นี่มาเอานี่ดูนี่ ดูนี่
อะไรวะ
ดูนี่นะ
เฮ้ย นี่เกียร์ตีใส่ศพยิงเสร็จแล้วเกียร์ตีใส่ศพ
ไอ้ยี่อย่างเกียร์น่ะท่าเต้นเนี่ยดูดิ
ยิงเสร็จ
ไอ้สัส
ตื่นดึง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 
ไอ้เหี้ยปั่นเถอะ
อันนี้แม่งปั่นไว้เฮ้ย
เดี๋ยวกูเอากล่องไปขายเดี๋ยวกูไปกดด้วย
ลำด้วยนะไอ้สัตว์ลำด้วยนะไอ้เหี้ย
ยุบรอกูแป๊บนึง
เอ้ยใครเล่นนะเนี่ยแม็ก30เนี่ยมีเพียบเลย
ไอ้สัส นี่อ่ะตรงนี้มี2แม็กนะ AK
เชี่ยอย่างโหด
ถึงจะ
ตึงวะยุบตึงอะ
ถึงตัว
ตีอย่างแสบเลยสัตว์
ใส่เกาะอะไรมันเยอะเฟี้ยววะ
แต่วงอยู่ฝั่งเรานะเว้ย
รอก็ได้
ไปฝั่งตึกเราปะเนี่ย
ปวดหลอนบนสะพานในสัตว์
มันต้องมีอยู่แล้วแหละบนสะพาน
แม่งยิงให้ไม่ได้ปั๊มยาสักรอบไอ้เหี้ย
มันมีโอกาสวงขึ้นไปตึกจำได้ว่าวันนั้นอะ
อืม <coughs> ว่ามีสิทธิ์นะ
อยากได้กล้องอื่นอะคอมแพคก็ได้
เออกูว่าอยากได้กล้องตานี้ไม่งไม่เจอกล้องเทียบเลยตาก่อนไม่เจอเอาเจอเอา ที่ไงก็เจอ
แล้วกูแคมป์โรงพยาบาลก็ได้ มันวิ่งยากอยู่เราเล่นโซนนี้ก่อนได้นะ
ได้
อืม
ต้องเก็บของขึ้นไว้ใน market อะไรเงี้ยถ้าฟาร์มอ่ะเดี๋ยวของก็มา คอปล่ากับ holographic อันไหนมันดีกว่านะ
แล้วแต่ชอบเลยเพื่อน
มันคือค่าเฮียอะไรบ้างวะเนี่ยกูก็แปลไม่รู้เรื่อง ดูวะมันคืออะไรบ้างกล้อง
แต่ละอันมันอันนี้ไม่เท่ากันนี่
เล range ก็คือ range ก็คือระยะเพื่อนความแม่น
ยังไงอ่ะ
อันบนอ่ะ
ยิ่งเยอะยิ่งดีเหรอ
ก็คือ ใช่ก็คือยิ่งเยอะก็คือยิ่งระยะไกลกระสุนยิ่งเกาะกลุ่มไง
แล้วอะไรอีก
ส่วนตัวด้านล่างคือ
รถกระจาย
ใช่ความ space ความห่างของกระสุน
สเปซอะใช่มันคือความห่าง
ยิงแล้วเกาะกลุ่มกัน แล้วก็ด้านบน
แต่เลเซอร์ก็ช่วยได้เยอะเลย
ใช่ด้านบนเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็คือยิ่งเยอะก็มีโอกาสระยะไกลมีประสิทธิภาพเยอะ damage เยอะขึ้นมั้ง
เพราะฉะนั้นคอบบ้าดีกว่าคอบบ้า
และ compact ดีสุด scope นะดีสุด
ไอ้กูว่าหลัง อ๋อมันอยู่นู่น
นะ
มี บนสะพานเมื่อกี้มี
โอเค เราถอยหลังได้นี่ ตัดกันจะหมดแล้ว
นี่ถ้าเราแค่รู้ว่าวงไปไหนนี่เราก็โกงแล้วนะมันไม่ต้องว่ายิงเก่งที่อะไรอะ
ใช่ ไม่ใหญ่เลยครับ
บ้านหลังตำรวจมีตัว
มีลงมาเหรอ
ใช่ใช่ เห็นแวบ
เดี๋ยวดิ วงกลับตึกเราอ่ะเพื่อน
ไปเลยไหม
อะไรก็ได้ไป
ไปเลยเดี๋ยวกูแคมป์ตรงนี้ให้ก่อน
มาอยู่มา
คุณนักสู้ซะด้วยสิ เราอยู่ในวงปะ เราไม่อยู่ในวงแล้ว
เฮ้ยเราต้องไปขึ้นบ้านนี้เราต้องอยู่บ้านกลางนี้ อยู่ตรงบ้านกลางที่กูวงไว้อะเข้าไปเลยบ้านบ้านนั้นอะ
มาแล้ว
ยุบไปบ้านกลางเดี๋ยวกูอยู่บนตึกให้
ตาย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 
หน้าตึกไม่ออกอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย5ตัว กูไปเล่นอู่นะกูไปเล่นอู่นะ
ไม่ไกลไปใช่ป่ะพวก อยู่นู่นแล้วอยู่นู่นแล้วแปะนู่น3ตัว กูต้องแปะบ้านดำใช่ปะ
ใช่ใช่แบะบ้านบอลไม่เข้าบ้านดำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวรอเช็คด้านหลังเผื่อมันมีด้านบนวิ่งลงมา
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ยมันอยู่นั่น3ตัวมึงดูแมปเลย
มี 3ตัวก็36ยังมีติ่ง2อยู่เพื่อน มึงชัวร์นะ ย่อ forward นะเพื่อน
ถ้าเฉียวกันก็ค่อยเอามาให้ก็ได้ บ้านดำนี่ขึ้นหลังคาเลยปะ
ได้หมดละ
ต้องขึ้นฝั่ง
หาจุดก่อน ทำค่าขึ้นแล้วขึ้นไง
โดน
เฮ้ย
มาเรา forward ให้หน่อย
น้ำตาย
มาจุด
รถ
เรื่อง
ไม่ตายว่ะเดี๋ยว มารถ ทางขวา
ซ้ายโว้ย
ไปชุบได้คนหนึ่งเหลืออีกสองตัว
ดึงคนหนึ่ง
ทะลุหมอกไปชุบได้คนหนึ่ง
อืม
อยู่ตรงไหนอะ
กระโดดข้ามเลยบอล
เห็นจุดปะ
ไม่เห็น น่าจะหลังเนินปะหลังเนินทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
เห็นคิดอยู่
น่าจะฝั่งเนี้ย ยุบดักกำแพงไว้ก่อน ไม่ขึ้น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  ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
กัน
ใช่หลังเนินหน้ากู
ใจเย็นนะ ยาเยอะอยู่
อยู่หน้ากูสองตัวกูเล็งเวลาอยู่
ไปเลยบอลไปก่อน
มันอยู่ไหน
อยู่บ้านหน้ากูสองตัวเลย
แล้วเดี๋ยวกูอ้อมฝั่ง
มันจะข้ามไปที่หลังคาเลย
ขึ้นหลังคาไหม
กูต้องไปหลังคา
มันขึ้นหลังคาแล้วนี่
กำลังวิ่งไป
ขึ้นหลังคาเนี่ยเหรอ
ใช่
ย้อนบอลล็อกบอลล็อก
ลอง ถึงนะถึงนะ
แปะเลย
ถอยไปต้นไม้แล้วตัวนึงถอยไปต้นไม้แล้วตัวนึง ถอยไปต้นไม้แล้วสองเลยสองเลยสองเลย
โอเคโอเคมีระเบิดปะมีระเบิดปะ ยาหมดว่ะบอลทิ้งกันหน่อย
ไม่มีเหมือนกันเพื่อนมีได้เป็นเด็ก
เอาชาร์จเลย ยาหมดแล้ว
กูล็อกซ้ายอยู่กูล็อกซ้ายอยู่
แล้ว
อยากจัดเลยเนี่ย
AN นี่ตรงเป็นเส้นเลยเนี่ย